สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับเก็บเอาบรรยากาศของการชุมนุมที่อาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าด้อมส้มฟัดกันเองปะทะคารมไม่พอใจบีบสววันทำพิธาชวดนายกรัฐมนตรี เกิดอะไรขึ้น เมื่อตอนหนึ่งทุ่มครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศการจัดชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ในหัวข้อที่ว่าสวต้องไม่สวนมติประชาชน ในระหว่างการชุมนุมเนี่ยได้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมานะครับเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุวัง ถือป้ายที่มีข้อความระบุถึงสวในเชิงหยาบคายและก็ป้ายคัดค้านมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเอาไปขึงเอาไว้บริเวณประตูทางเข้าอาคารรัฐสภา แล้วก็มีการตะโกนกันนะครับบอกว่าให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจนเกิดการถกเถียงและก็ปะทะคารมกับกลุ่มที่จัดกิจกรรมหลักและมวลชนที่มาเข้าร่วมฟังเสวนาซึ่งไม่เห็นด้วยกับกลุ่มทะลุวัง ทางเจ้าหน้าที่ประจำเวทีเสวนาซึ่งรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับต้องเข้ามาห้ามปรามและก็ขอให้หยุดการทำกิจกรรมดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าผิดวัตถุประสงค์ที่มีการขออนุญาตใช้พื้นที่ไปก่อนหน้านี้ รวมถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงการจัดเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับโดยไม่สนับสนุนการกดดันหรือใช้ความรุนแรง ปรากฏว่ากลุ่มทะลุวังเนี่ยไม่พอใจครับ เอาป้ายไวนิลที่นำมาด้วยเนี่ยนะครับเอาไปขึงวางลงบนพื้นแทนแล้วก็ร่วมกันโปรยกระดาษที่มีข้อความเรียกร้องให้สวเนี่ยเคารพเสียงของประชาชน ขณะเดียวกันก็มีผู้หญิงผมสั้นรายหนึ่งซึ่งประกาศว่าเป็นแฟนคลับของพรรคก้าวไกลเนี่ย เข้าไปแสดงความไม่พอใจต่อการจัดกิจกรรมเสวนาในครั้งนี้เนื่องจากว่ายังไม่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีและ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็กำลังไปเจรจากับสวเพื่อขอเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกรัฐมนตรีอยู่ เธอก็เลยมองว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการไปกดดันสวเกินไปหรือเปล่าทำให้สวเนี่ยรู้สึกไม่ดี แต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงอีกรายหนึ่งครับซึ่งชูป้ายคำหยาบต่อสวไม่พอใจมาต่อว่าหาว่าเป็นติ่งบ้างอะไรบ้างในขณะที่ตัวเองเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นติ่งแต่มากดดันสวจนเกิดการปะทะคารมกันก่อนที่จะมีการชี้แจงทำความเข้าใจจนเหตุการณ์เนี่ยสงบลงไปในที่สุดนะครับ